นี่คือปลาซิวของเรานะคะ ที่เราจะเอาไปหมกนะ
เศร้าอยู่ว่า
ที่ห้างเพอเอ้ยพุ่นนะห้างเพอเออเออมาโอเออตาใกล้ตาใกล้สวัสดีเปลี่ยนสาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สดิ้งต่างแดนนะคะ วันนี้ไม่ได้ต่างแดนเลยค่ะพวกเธอ ฉันนะคะลักมาเที่ยวเมืองไทยผู้เดียวจ้า แล้วฉันก็อยู่ในหมู่บ้านของอีฉันนะคะ บ้านสุดซอยตรงนั้นจะเป็นบ้านฉันนะคะ แล้วนี่ก็คือคุณแม่ของฉันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่นะคะ เห็นไหมคะสวยปะคะ สวยเด็แม่ได้เนี่ยคุณแม่ก็จะเดินกลับบ้านนะคะ แล้วฉันก็จะพาพวกเธอไปไล่ปลาซิวเพราะสิเป็นไล่ปลาซิวมันเน่รถก็พร้อมนะคะ นี่ขี่รถกระบะนะคะ นี่คือหมู่บ้านของอีฉันเองนะคะ โอเคค่ะอีฉันจะขึ้นรถแล้วค่ะ ไปค่ะนำทีมโดยนะคะตานิดนะคะพี่อ่ายนะคะแล้วก็พี่สาวนะคะแล้วก็ล้านหน่อยไออิสราเอลนะคะก็จะเป็นไล่ปลาซิวนะคะวันนี้นะคะ เอาลุงรถเด้อ เฮิบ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 ไปมามาไล่ปลาซิวได้มั้ยนี่เนอะแม่นางไม่อยู่เออเออมาโอเออตาใกล้ตาใกล้เออเออเออบ่กัดแม่นบ่ขอยย่านเด้อ
เฮ้ยมีบะบูปลาซิวไปครับ
ฮะ เรากำลังซักผ้านะคะ โดยวิถีชีวิตบ้านเฮาเฮ้ยนี่คือบ้านของเรานะคะวิถีชีวิตชนบทม่วนกรุ๊ปนะคะ สวัสดีเปลี่ยนสาว กินหญ้าเสยแซ่บนะปลาอ่อยปลามั่นปลาข้าวโพดกล้วยสวนริมคลองโอ้ยครบบรรยากาศดีดีค่ะ เราต้องเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มก่อนนะคะมันสิเป็นภาพนูดเฮาบ่ต้องถ่าย <laughs> เปลี่ยนยูนิฟอร์มเรียบร้อยแล้วแล้วก็สิลงนะคะ อันดับแรกก็คือเฮ็ดจะได้ประเทศนี้พี่ใหญ่ซักดัง <laughs> โอ้ยซักก่อน นี่คือปลาซิวของเรานะคะ ที่เราจะเอาไปหมก ปลาซิวปลาซิว ฮึบเห็นตกนึงแค่ปลาซิวนะคะ นะ
เดือนมาเดือนเศร้าอยู่ว่า
อ๋อจะจิ้มลง <laughs> จิ้มใส่คู่รถใหญ่ เขาจะไปส้มบรรยากาศบ้านทุ่งเขาก็สิปล่อยเราไปผู้เดียวพูดนะคะ กับท่อมน้อยปลายนา อู้ต้นชวนชมผลคืองามแต่ป้าดต้นชวนชมสวยๆไป มีเอาห้างเพิงมีห้างเพิงเอ้ยพุ่นนะห้างเพิง รังผึ้งค่ะบนต้นไม้เราก็จะเก็บเดือนห้านะคะ <laughs> มันก็จะได้น้ำผึ้งเดือนห้าดิโอ้ยดอกไอ้บานหางจระเข้ก็มีดอกว่าแมนโอ้ยดอกแค่เว้ยคอยคว้าอยู่มันคือมีดอกมันปลอมโตโลกสวยโอ้ยก็สวยแต่ว่าบัดสิได้ว่าหามึงเอ้ยดอกแค่ตาหนินนะคะเราจะทำการ <laughs> ไล่อีกรอบ อ๋อ รอบนี้ up level มีไม้ อุ้ย สยอนมันมาได้โม มาโอ้ยให้ดูผลงานเราด้วยเราคือได้ลงอีกโอ้ โอเคเอาไม้สุดละ คนคนกับกูว้าย รอบสองขึ้นมาบอมด่างเป่า สามตัววะท่าน แสดงว่ามันชอบเอลซ่าอะไรก็ไม่ได้เจ้า ถึงไล่เท้าโฟเซนภารกิจนะคะตอนนี้ก็จะทำการเปลี่ยนยูนิฟอร์มคืนไปเอากับสีเอากับคู่ไปนะคะร้านก็สิไปนอนพี่ฉันก็สิไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วเราก็จะไปภูเก็ตเอาหมกปลาซิวไปฝากอลิซี่นะคะขอบคุณที่ติดตามถึงสภาพฉันก็คือหน้าสุดอ้าวงัว อย่าแลนต่ำสันด้วยค่ะนี่ค่ะบ้านฉันนะคะกิจกรรมส่วนใหญ่ก็อยู่น้ำไฮน้ำหน้าน้ำสวนเวลามากก็คือการชาร์จพลังที่เต็มที่เลยก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ลาไป